สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นจีนเช้าบ่ายนะคะวันที่2กรกฎาคม 2567เนาะพี่น้องมือวานนี่เป็นยังไงเนาะค่ะหมานบ่พี่น้องรัฐบาลไทยใจไม่ได้ทำให้นะคะทุกคนรัฐบาลไทยนะคะทุกคน ทุกท่านค่ะก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน FC ทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้นะคะก็คือ การเจาะเด่น วิ่งลูดแต่ละรอบด้วยพี่น้อง ถ้า FC ไม่ชอบให้รอพิจารณาดูเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่านเลขเด่นประจำวันก็มีเข้าไม่หลุดนะคะทุกท่านแต่ว่าท่านจะใช้ได้ทั้งวันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าหุ้นนะคะทุกคนหุ้นหรือหวยที่ใจวางให้วันอังคารก็ไม่ค่อยเข้านะคะทุกคน FC ลองสังเกตดูก็ได้นะคะทุกวันอังคารเลยพี่น้อง ดวงแอดมินเองไม่ค่อยขึ้นในวันอังคารนะคะทุกคนก็ FC ก็ลองสังเกตดูนะคะถ้าชอบก็ตามไม่ชอบให้ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ วันที่1เรามาดูก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุด วันที่1จะให้เด่นรอบเช้า9และ8รอบบ่าย4และ3รอบเช้ามา1 1 9 5 1เด่นมา9นะคะทุกคนคู่91ใจไม่ได้จับให้พี่น้องจับ90 92 93 94 91ใจจงไว้ให้ออกค่ะพี่น้อง9119นะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันรอบเช้าหลุดนะคะทุกคน2กับ7รอบบ่ายจะให้4และ3มา9 1 7 4 7วันนี้มาคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันพี่น้อง4 7 7 4นะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันมาไหมวันนี้7มา2เด้งนะคะทุกคนรอบบ่าย2หลุดพี่น้อง เลขเด่นประจำวันช่วงนี้ก็ถือว่าอะไรดี พอใช้ได้อยู่นะคะทุกคน FC ก็สามารถนำไปถึงดาวโจนส์ก็ได้นะคะ FC ท่านไหนที่ บอกว่าให้ใจคำนวณดาวโจนส์ให้นะคะใจไม่มีเวลาจริงๆนะพี่น้องใจทำงานอยู่ที่ต่างประเทศก็ ทำงานวันละ8ชั่วโมงรวมโอด้วยบางวันก็เป็น10ชั่วโมงนะคะทุกท่านทีนี้ ใจทำไม่ไหวนะคะทุกคนเมื่อยพี่น้องว่าง่ายๆนะคะทุกคนค่ะ <laughs> ไม่มีเวลาพักผ่อนเนาะค่ะเนาะ มาอัดคลิปแล้วก็ มาทำหน้าปกอีกนะคะทุกท่านมาดูค่ะวันที่2นะคะจากที่ใจคำนวณได้รอบเช้าใจได้อยู่ที่6และ5เรามาดูนะคะทุกคน6ค่ะ6 7 6 3 6 8 6 1 6 9 6 0 5 6พี่น้องอย่าลืมจับ66นะคะทุกคน66คือ คู่ตัวเด่นนะคะทุกคน5ค่ะ5 6 57 53 58 59 51ค่ะทุกคน ขอโทษขออภัยนะคะทุกคนวันนี้ได้ เยอะนะคะทุกคนหลายตัวพี่น้องเดี๋ยวเจจะจับคู่ตัวเด่นให้นะคะเผื่อ FC ชอบรอบบ่ายเจได้อยู่ที่7และ6มาดูความน่าจะเป็นนะคะ76 75 73 78 79 74นะคะ6ค่ะทุกคน66 65 63 68 69 61นะคะประมาณนี้พี่น้อง มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ65 76วันนี้เลข6เบิ้ลนะคะถ้า FC ไม่ชอบเบิ้ล66 FC รอดูเลขเบิ้ลประจำวันนะคะสำหรับสายเลขเบิ้ลนะคะ มาดูค่ะคู่ตัวเด่น67 66 56 57นะคะ7กับ6รอบบ่าย76 75 66 65นะคะทุกท่านนี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่านสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่านเจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมเหลือรอบละ4คู่นะคะวันนี้ไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะทุกคนคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันเลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่เลข3และเลข8เลขเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล33ค่ะ สำหรับ3กับ8นะคะ FC ทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่านค่ะ เรามาดูค่ะเด่นรอบเช้าอยู่ที่6และ5เด่นประจำวันอยู่ที่3และ8เป็น63 68นะคะ ไม่ติดคู่ตัวเด่นเด้อพี่น้อง5ค่ะ53 58 7กับ6รอบบ่ายและ3กับ8เด่นประจำวันเป็น73 78 6ค่ะ63 68ฮะพี่น้องลืมจับ68สัวครับพี่น้องเอาอีกแล้วนะคะทุกคนแอดมินวันนี้ จับเลขหลุด2วัน <laughs> จับเลขหลุด2คู่นะคะทุกคนขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูงเด้อพี่น้องเด้อมักคู่ใดก็ตามได้พี่น้องหรือว่าท่านไหนมีตัวเลขในใจจับใหม่ได้เลยนะคะทุกคนแล้วแต่ความมักของแต่ละคนเนาะพี่น้องคนเราชอบไม่เหมือนกันนะคะทุกท่านค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางหุ้นจีนนะคะวันที่2กรกฎาคม2567ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคๆมันๆสุขุสุขคนนะพี่น้องสวัสดีจ้า